สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมานะครับกันกับ เปิดกล่องส่องพระนะครับ วันนี้ก็เอา เสือหลวงพ่อปานนะครับมาให้ดูทั้งหมด5ตัวนะครับ เป็นเสือหลวงพ่อปาน ที่มีทั้งลักษณะนะครับอ้าปากและหุบปากนะครับเป็นศิลป์ที่ เรียกกันได้ว่ามาตรฐานนิยมนะครับ ก็ เดี๋ยวลองมาดูกันว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับเสือที่ติดรางวัลนะครับ ก็ที่เอามาดูนะครับจะได้เห็นว่า เสือพวกนี้เป็น สิ่งที่ทางเขาเรียกว่าอะไรสากลยอมรับนะครับเป็นเสือหลวงพ่อปานที่แท้จริงๆนะครับแล้วก็ผ่านการพิจารณาจาก ผู้ที่ชำนาญการนะครับซึ่งเป็นคณะกรรมการของ สมาคมพระเครื่องบูชาไทยนะครับ ก็ รายการนี้ก็เป็นรายการล่าสุดนะครับงานประกวดพระเครื่องนะครับจัดที่ขอนแก่นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับไม่กี่วันนะครับ ก็มี ส่งไปนะครับก็ติดรางวัลมานะครับก็มี รายการหุบปากนะครับแล้วก็รายการอ้าปากกันนะครับเขาแยกรายการนะครับเสือ ก็ลองดูคือเสือเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันมีหลายรูปแบบนะครับหลายการแกะนะครับหลายอายุหลายแบบนะครับแกะจากเขี้ยวซี่เขี้ยวรูนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าอยากได้ความรู้ก็ลองกลับไปค้นหาใน เปิดกล่องส่องพระนะครับแฮชแท็กเปิดกล่องส่องพระเก่าๆนะครับจะมีเคยหยิบมาให้ดูกันนะครับรายละเอียดนะครับการทำการอะไรเงี้ยแต่วันนี้เราไม่ต้องเอาถึงขนาดนั้นเราเอาแค่ว่า เสือหลวงพ่อปานเป็นยังไงนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่ามันแตกต่างกันแบบไหนยังไงนะครับก็ เอาให้ว่าเกิดไอเดียแล้วกันนะครับผมไม่ใช่ว่าดูเสร็จปุ๊บเลยโอ้ไปซื้อไปขายกันได้ไปดูแท้เป็นอะไรเป็นก็เอาแค่ว่าเราได้เหมือนกับว่า แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับอันนี้ก็เป็นความรู้ที่ได้รับมานะครับแล้วก็ ลองมาดูกันว่าเวลาเราส่องกล้องไปมันเจออะไรกันบ้างนะครับในเสือหลวงพ่อปานเนี่ย เซียนพระเขาหยิบกล้องขึ้นมาส่องเนี่ยเขาดูอะไรก่อนนะครับดูว่า มันเป็นยังไงอะไรแบบไหนนะครับก็เดี๋ยวลองมาดูนะครับไม่ให้ยืดเยื้อ เอารายการที่1ก่อนนะครับเป็นรายการ เสืออ้าปากนะครับตัวนี้เป็น เสืออ้าปากติดรางวัลที่1นะครับลองมาดูกันว่า มันเป็นยังไงนะครับในการตัดสินของคณะกรรมการนะครับเขาก็จะตัดสิน1เนี่ยความชัดเจนนะครับ ว่าเป็นของหลวงพ่อปานจริงๆนะครับแล้วก็ ความสมบูรณ์นะครับเป็นอันดับที่2นะครับ แล้วก็จะมีองค์ประกอบอื่นแตกต่างกันนะครับก็ลองมาดูกันว่าตัวนี้เนี่ย มันแท้จริงๆตรงไหนนะครับ เราลองมาดูกันนะครับ เริ่มจากตัวนี้นะครับเป็นลักษณะของสินอ้าปากนะครับแต่ว่าอ้าไม่สุดนะครับ เขาก็เลยเรียกกันว่าสินที่เรียกว่ายิงฟันนะครับ ลองดูนะครับมันยิงฟันจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูซูมชัดๆนะครับ ก็จะลักษณะเหมือนยิงฟันนะครับ จะอ้าปากไม่สุดนะครับ จะมองไม่เห็นข้างในคือปาก ที่เรียกว่ายิงฟันเพราะว่าไม่เหมือนกับเสืออ้าปากสุดๆตรงที่ว่าไม่มีลิ้นโผล่ขึ้นมานะครับ ในร่องปากก็ไม่มี รูเข้าไปนะครับ ก็จะเป็น ส่วนผสมระหว่างอ้าปากกับหุบปากนะครับอันนี้ว่ากันอย่างนั้นดีกว่า เห็นภาพชัดกว่านะครับ ลองมาดูกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนอ้าปากทั่วไปนะครับสองฝั่งจะมีรูนะครับ จะมีรูนะครับ ก็คือใช้สว่าน มือสมัยก่อนนะครับค่อยๆเจาะนะครับ แล้วก็ ให้ตรงนี้เป็นร่องปากนะครับ รอบปากก็แกะขึ้นมานะครับ เป็นรูปปากนะครับ แต่อันนี้ก็มีความ สึกหรอลงไปนะครับ ผ่านการใช้มาพอสมควรนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเสือที่ดูง่าย คำว่าดูง่ายพูดง่ายแต่เข้าใจยาก มีคำถามหลายๆท่านเคยส่งข้อความมาถามผมนะครับ ว่าเสือตัวนี้เป็นไงตัวนั้นเป็นยังไงเนี่ย บางทีพิจารณาจากผมไม่สามารถบอกได้นะครับ ว่ามันเก๊มันแท้มันเก่ามันยังไงนะครับ แต่ว่า จริงๆแล้วพวกนี้ก็ต้องตอบไปตามตรงนะครับ ว่าต้องเห็นตัวจริงนะครับ ก็ อันนี้แล้วก็ลองมาดูนะครับ ว่าเนี่ยคำว่าดูง่ายหนึ่งของผมหมายความว่ายังไงนะครับ คำว่าดูง่ายหนึ่งของผมก็หมายความว่าหนึ่งเนี่ย ลักษณะของเสือก่อนนะครับ เครื่องรางนะครับ ที่มีอายุเป็นร้อยปีเนี่ยจะต้องมีความเก่าบ่งบอกอย่างชัดเจนนะครับ เป็นเสือที่ผ่านการใช้มาในลักษณะหนึ่ง ใช้มามากหน่อยเนี่ยก็จะมีอย่างเงี้ยครับ ก็คือมีความสึกหรอไปนะครับ ก็จะทำว่า ก็จะเรียกว่าดูง่ายนะครับ ง่ายกว่าเสือที่ โดนตั้งบนหิ้งมาเป็นร้อยปีแล้วกันเพราะอย่างนั้นจะเป็นลักษณะ ขาวๆนะครับ ก็ต้องดูความแห้งเป็นหลักต้องดูสินเป็นหลักนะครับ แต่ว่าการที่เราเลือกพิจารณาจาก ตัวที่ค่อนข้างจะใช้มาเนี่ยจะทำให้พิจารณาได้ง่ายกว่านะครับ จะเห็นอายุนะครับ ว่าของเก่าเนี่ยมันแตกต่างยังไงนะครับ กับของใหม่นะครับ ที่ทำเลียนแบบนะครับ เรามาเข้าตัวนี้ก่อน ตัวนี้เป็นลักษณะยิงฟันนะครับ อ้าปากนะครับ ตาแกะแบบลูกเต๋านะครับลองดูนะครับคำว่าลูกเต๋าคืออะไรก็เหมือนโดนัทดีกว่า ใช้คำว่าโดนัทดีกว่านะครับ เป็นกลมๆนะครับ แล้วก็ ใช้ลักษณะของ เครื่องมือที่คล้ายวงเวียนนะครับ อาจจะไม่ใช่วงเวียนนะครับ อาจจะเป็นลักษณะนั้นนะครับ ก็คือตรงกลางมี center นะครับ แล้วข้างขวาซ้ายนะครับ หรืออาจจะเป็นข้างเดียวนะครับ เป็น ลักษณะกัดนะครับ ก็เลยกลายเป็นวงกลมแบบนี้นะครับ วงกลมแบบเสมอกันนะครับ จะพิจารณาได้ง่ายนะครับ ว่าเสือหลวงพ่อปานส่วนใหญ่จะมีลักษณะแบบนี้ แต่ว่ามีบางตัวก็ คล้ายแต่ว่าอาจจะมีการ แก้ไขที่หลังนะครับ ก็เลยกลายเป็นแบบนี้นะครับ ลองดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ ตาลูกเต๋านะครับ จมูกจะโด่งนะครับ ดั้งจะสูงลองดูนะครับ ตาจะอยู่เตี้ยกว่าจมูกนะครับ <coughs> ตัวนี้ก็จะเป็น เรียกได้ว่าดั้งมีดั้งนะครับลองดูนะครับลักษณะนะครับ ตรงนี้เดิมเนี่ยจะมีจมูกอยู่2รูนะครับ แต่ตอนนี้ก็สึกหรอไปก็จะเห็นลางๆอยู่นะครับฟันก็จะเป็นลักษณะแกะแบบหยาบๆนะครับ ฟันเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมนะครับโดยมากนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ ลองดูนะครับแล้วก็ ลักษณะความเก่าของเขี้ยวนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยเก่าแท้แน่นอนนะครับ มีลักษณะการ เหี่ยวย่นนะครับแล้วก็การสึกหรอนะครับ ลองดูนะครับตรงกลางก็จะเป็นลักษณะของสว่านมือเจาะนะครับสมัยโบราณเพื่อใช้ในการร้อยห้อยหรืออาจจะเป็นลักษณะในการที่ทำให้เห็นแยกกันนะครับระหว่างขากับเท้านะครับ เล็บเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการ ใช้มีดนะครับของมีคมแกะนะครับลองดูได้นะครับ ถ้าเป็นของทำเลียนแบบส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะที่ว่าใช้เครื่องกรอนะครับรูก็จะกว้างกว่านะครับแล้วก็ ความละเอียดก็จะได้ละเอียดความละเอียดสูงกว่านะครับอันนี้ก็จะทิ้งร่องรอยไว้นะครับว่าจะเห็นได้ว่ามันเป็นลักษณะการแกะแบบเก่านะครับแกะแบบหยาบๆนะครับ ตามซอกเนี่ยก็จะแห้งสนิทนะครับมีสีเหลืองๆเกิดขึ้นอาจจะเกิดจากการใช้นะครับมีเหงื่อใครเข้าไปนะครับกัดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขางอนิดๆนะครับ ลักษณะก็เสือก็จะเป็นอย่างนี้ครับลำตัวก็จะ โค้งๆนะครับมีคอนิดๆนะครับแล้วก็ หน้าตานะครับก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็ยังพอเห็นรอยจานข้างตัวอยู่บ้างนะครับก็ นิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับใช้กล้องตัวนี้นะครับ ลองดูกันคร่าวๆอันเนี้ยก็จะมีรอยแตกนะครับอันนี้ลักษณะเรียกว่าเขี้ยวรูนะครับ รูก็คืออะไรคือรูตรงกลางนะครับเป็นเขี้ยวเต็มนะครับมีหัวมีท้ายนะครับ มีรูหัวท้าย คราวนี้วิธีการแยกเขี้ยวหมูเขี้ยวหมีเขี้ยวสัตว์ต่างๆเป็นยังไงเดี๋ยวไว้ค่อยมาคุยกันอีกทีนะครับอันนี้เราเอาเรื่องเสือตัวนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็ยังเห็นรอยจานอยู่นะครับทางซ้ายมือจะเห็นชัดๆนะครับว่าเป็นรอยจานแบบที่เรียกว่ากอหญ้านะครับ เป็นเส้นขนานกัน 3-4 เส้นตรงนั้นนะครับก็ยังพอมองเห็นอยู่นะครับ ลักษณะการใช้มาจัดเนี่ยคราวนี้ ของที่ใช้มาเยอะๆแบบนี้เราทำให้พิจารณาได้ง่ายนะครับว่าเก่าจริงๆนะครับจะเห็นได้เหลืองๆนะครับ ใต้ฐานนะครับ เสือจะเก๊จะแท้เนี่ยดูตูดค่อนข้างจะบอกได้ประมาณสัก 20-30% นะครับ ถ้าไม่มีการโมมานะครับก็จะบอกได้เลยว่าตัวนี้มีความเก่านะครับจะเห็นได้ว่า มันมีความโค้งนะครับเดิมอาจจะตัดตรงๆนะครับแต่ว่าผ่านการใช้มา ตัวนี้น่าจะผ่านการใช้ลักษณะที่เป็นกระเช้านะครับเพราะมีรอยกระเช้าอยู่ข้างตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นการพิจารณาสภาพแวดล้อมเอานะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยใต้ฐานจะมีความ เหี่ยวย่นนะครับเหมือนกันทั้งตัวนะครับก็ โดยมากถ้าของไม่แท้หรือไม่เก่าส่วนใหญ่ใต้ฐานจะ ขาวๆนะครับแล้วก็จะไม่มีรอยเหี่ยวย่นแบบนี้ตัวนี้ถือว่าดู ง่ายมากนะครับถือว่าดูได้ง่ายมากแล้วก็ คนที่ดูพอเป็นก็จะดูได้คนดูไม่เป็นก็คิดว่าก็น่าจะดูได้นะครับว่าเก่าจริงๆนะครับ ผ่านหนึ่งตัวก่อนนะครับตัวนี้อ้าปากนะครับ เอา หุบปากที่ติดรางวัลที่1ก่อน ตัวนี้มันเป็นตัวเล็กนะครับเราเคยคุยกันไปทีแล้วนะครับ ใน ไปกล่องส่องพระเก่าๆนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะของหุบปากนะครับหน้าเหมือนแมว แมวจริงๆนะครับลองดูนะครับไม่เหมือนเสือนะครับ มีความบ้องแบ๊วมากๆนะครับ มีความน่ารักบ้องแบ๊วนะครับ ไม่ดุร้ายนะครับ โดยส่วนตัวใจผมก็คือถ้าอ้าปากน่าจะเป็นเสือตัวผู้นะครับหุบปากน่าจะเป็นตัวเมียนะครับเพราะว่า เคยเจอเสือที่แกะแบบว่ามีไข่อยู่ด้านหลังเนี่ยโดยมากจะเป็นอ้าปากส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีหุบปากกันนะครับ ผมว่าใจผมเองนะครับคิดเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเดิมนะครับตาเป็นลูกเต๋านะครับจมูกมีรูสองรูนะครับใช้มีดแกะปากนะครับเป็นลักษณะหุบปากนะครับไม่มีลิ้นไม่มีฟันไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ เหมือนเสือหุบปากเขาก็เลยเรียกหุบปากนะครับ มีความเก่านะครับจะเห็นได้ว่าเขี้ยวเนี่ยมีความ อันนี้เป็นเขี้ยวซีกต้องบอกก่อนอันนี้เป็นเขี้ยวซีกนะครับเขี้ยวซีกคืออะไรเขี้ยวซีกคือ เขี้ยวเต็มๆแบบเมื่อกี้นะครับจับผ่าอาจจะเป็น2ตัว3ตัวได้นะครับเป็นการประหยัด วัตถุดิบนะครับทรัพยากรนะครับ เป็นความชาญฉลาดนะครับของช่างสมัยก่อนนะครับ อันนี้เป็นด้านในเขี้ยวนะครับ ที่อยู่กับรากฟันนะครับ ด้านนี้เป็นด้านนอกเขี้ยวนะครับที่เอาไว้กัดกินนะครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้จะเป็น ลักษณะของไอสารที่มันเคลือบ ฟันอยู่อีกทีหนึ่งนะครับที่เป็นขาวๆนะครับเป็นเหมือนแคลเซียมนะครับตรงนี้ มาดูกันต่อตัวนี้ทำไมถึงได้ที่หนึ่ง หนึ่ง สมบูรณ์ไม่มีชำรุดนะครับไม่มีความชำรุดสักจุดหนึ่งเลยนะครับไม่มีการแตกร้าวแบบ อย่างเห็นได้ชัดนะครับก็อาจจะมีรอยลานๆนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่าไม่มีการแตกร้าวนะครับหรือว่า เป็นรอยซ่อมกระเทาะอะไรก็แล้วแต่นะครับ สองนะครับมีความมาตรฐานในศิลป์นะครับอย่างชัดเจนนะครับ เปิดหนังสือหาดูได้นะครับหนังสือเสือหลายๆเล่มเนี่ยก็จะมีลักษณะของแบบนี้ลงอยู่นะครับ สามมีความเก่าจริงนะครับ สี่รอยจานข้างตัวยังมีชัดอยู่นะครับลองดูนะครับ จะพอมองเห็นอยู่นะครับฝั่งนี้จะไม่ค่อยเห็นแต่จะเห็นฝั่งนี้ซะส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นรอยจานลักษณะที่เรียกว่าจานขนนะครับ จานขนข้างตัวจานขนเนี่ยก็คือเป็นขีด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 นะครับ อาจจะเป็นความตั้งใจที่ทำให้เหมือนกับเสือนะครับเสือโคร่งนะครับที่มันจะมีลายตามตัวอาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับหรืออาจจะเป็นลักษณะที่เรียกว่าการจานแต่ว่า เป็นการจานแบบรวดเร็วประหยัดเวลานะครับ ทำเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ การแกะเล็บการแกะอะไรนี้ก็เหมือนกันนะครับใช้มีดแกะนะครับเซาะนะครับ จะไม่มีลักษณะที่เหมือนกันเป๊ะๆทุกตัวนะครับก็จะมีลักษณะความคล้ายนะครับ ก็พิจารณาไงก็ลองดูหลายๆตัวประกอบนะครับ พวกนี้ส่วนใหญ่จะมีความคล้ายกันนะครับโดยมากช่างก็จะ แกะเหมือนเดิมนะครับเริ่มตรงไหนก็เริ่มตรงนั้นนะครับบางคนก็อาจจะแกะหัวมาล่างบางคนก็อาจจะแกะจากเท้าขึ้นไปหัวนะครับแกะลำตัวก่อนแกะหัวที่หลังเลยนะครับก็ลองไล่พิจารณาดูเอานะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดูง่ายสุดๆดูง่ายสุดๆนะครับตัวนี้ มีความชัดเจนในเรื่องความเก่าแล้วก็ มีความชัดเจนในเรื่องของการจารนะครับแล้วก็มีความชัดเจนในเรื่องของศิลปะนะครับ เพราะเป็นหลวงพ่อปาน ตัวจริงนะครับ ใต้ฐานมีจานนะครับชัดเจนอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นกอหญ้านะครับการก่อหญ้านะครับเดิมๆนะครับ ตัวนี้เดิมๆไม่มีการซ่อมแซมบูรณะอะไรทั้งสิ้นนะครับ เสือแบบนี้ก็ตัวหนึ่ง ล้านบวกลบนะครับ ล้านนิดๆอะไรเงี้ยนะครับประมาณนั้นนะครับ ลองดูนะครับ ดูกันว่าเวลาส่องเป็นเนี่ยอาจจะเห็นได้เลยนะครับว่าจากที่สะท้อนเนี่ยเก่าจริงๆเป็นยังไงพื้นผิวมันไม่เรียบตึงนะครับก็จะมีรอยย่นรอย อะไรตามธรรมชาตินะครับ ถ้านึกภาพไม่ออกก็นึกถึงไม้เก่าก็ได้ครับพื้นไม้เก่าก็จะมี แนวร่องนะครับที่สึกหรอนะครับก็จะเป็นลักษณะคล้ายกันนะครับ อะไรที่มีอายุนะครับเติบโตขึ้นมาก็จะมีลักษณะนี้เหมือนกันนะครับก็จะ ค่อยๆเพิ่มนะครับเหมือนเป็นวงเดือนนะครับเวลามัน มีการสึกหรอก็จะเป็นลักษณะเดียวกันนะครับจะเห็นเป็นเสี้ยนๆแบบนี้นะครับ ตัวต่อไปนะครับตัวที่2ติดรางวัลที่2งานนี้ เป็นเสือหุบป่าตัวหนึ่งแต่ตัวนี้ผมชอบมากตัวนี้หน้ามันน่ารักครับลองดู น่ารักไม่น่ารักลองดูนะครับหน้ามันบ้องแบวมากเลยตัวเนี้ย ตัวนี้จะค่อนข้างเป็นสิ่งที่ ไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับ แต่ก็ มีอยู่ในหนังสือของ ป่ายับนะครับเครื่องรางนะครับตามรอยตำนานนะครับจะมีอยู่ตัวหนึ่งซึ่งเป็นแบบ ช่างแกะคนเดียวกันนะครับไม่เหมือนกันเป๊ะๆ 100% นะครับแต่ว่าช่างแกะคนเดียวกันลักษณะงานศิลป์ที่ออกมาก็จะเหมือนกันนะครับ ดูตาก่อนตัวนี้ เหมือนเดิมนะครับเป็นลักษณะคล้ายๆวงเวียนหมุนนะครับ หูนะครับก็เจาะค่อนข้างจะลึกนะครับแล้วก็ การแกะค่อนข้างจะ มนๆนะครับ หน้าตาบ้องแบวบ้องแบวชอบมากตัวนี้นะครับ แล้วก็เราดูตัวนี้ ถึงจะเป็นตัวใหญ่แต่ทำไมถึงได้ติดที่2ก็ยังพอมีให้เห็นนะครับรอยกระเทาะนะครับตาม ที่เขาเคยใช้มานะครับมีรอยชำรุดมีรอยกระเทาะนะครับ ดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นการแกะแบบอีกแบบนะครับถ้าสังเกตเห็นจะเห็นได้เลยว่าสีเนี่ย3ตัวแล้วนะครับมีสีเกือบเหมือนกันนะครับออกเหลืองนะครับแบบนี้นะครับ ลองดูนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะ ดีอย่างนะครับมีรอยจานอยู่ชัดเจนนะครับ จากที่ผมเคยเห็น2ตัวนะครับมีลักษณะการจานแบบเดียวกันนะครับคือตรงเนี้ย จะเป็นลักษณะคล้ายๆเลข2นะครับเลข2ม้วนๆลงข้างล่างนะครับ เนี่ยที่เขาเรียกว่าเลข2แล้วกันนะเอาอย่างนั้นดีกว่าเนี่ยถ้ามองไงจะคล้ายๆเลข2นะครับจะจานแบบนี้3ตัวนะครับตรงนี้จะมีเลข7นะครับแต่ตัวนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นละแต่ตัวที่ในหนังสือเนี่ยมีความคล้ายกันแล้วก็ลักษณะการจานเหมือนกันหมดนะครับ ใต้ด้านหลังก็จะมีเลข7แต่ตอนนี้ก็จะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับจะพอเห็นลางๆอยู่นะครับ จะเห็นอยู่นะครับตรงนั้นนะครับจะมีคล้ายๆคำว่าเลข7นะครับ อาจจะเป็นอักขระของท่านที่เป็นท่านลงไว้นะครับ ลักษณะนี้จะเป็นหางขึ้นด้านหลัง ลองดูนะครับพาดมาถึงหัวนะครับ น่ารักมากครับตัวนี้ ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ตัวใหญ่มากนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นจานลักษณะเหมือนฝั่งนู้นนะครับเนี่ยเป็นลายมือเดิมๆนะครับ เป็นจุดอีกจุดหนึ่งซึ่งเราจะพิจารณาได้ว่า เป็นหลวงพ่อปานนะครับหนึ่งเนี่ย ศิลป์การแกะนะครับสองการจานนะครับที่จะสามารถบอกได้ว่าตัวนี้เป็นหลวงพ่อปานนะครับทำไมเขาดูยังไงอะลองดูนะครับ ลายมือส่วนใหญ่ถามว่าเหมือนกันไหมก็คล้ายมีความคล้ายนะครับอาจจะมีหลายคนจานแต่ว่าโดยรวมแล้วตำแหน่ง ความใหญ่ความสูงการทิ้งลายมือดูได้ครับสามารถดูได้นะครับคนเห็นบ่อยๆพิจารณาบ่อยๆจำได้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้ก็จะมีลักษณะที่คล้ายว่าเลข7แล้วนะครับอยู่นี้นะครับกลางตัวนะครับ แต่ก็จะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แล้วนะครับตอนนี้ ตัวนี้ที่คางมีจานอยู่นะครับ ลองดู ตัวนี้ก็จะได้เปรียบตรง1นะครับมีความเก่าชัดเจนแล้วก็จะมี รอยจานเต็มตัวนะครับเสือแบบนี้มีราคาแพงนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นที่2แต่แพงกว่าตัวที่1นะครับตัวนี้ จานนี้เดิมๆนะครับ ลองดู อยากให้ดูรอยจานนะครับหาดูได้ยากนะครับเสือที่จะมีรอยจานแบบเดิมๆชัดเจนแล้วก็ ยังคงเหลืออยู่นะครับเนื่องจากอาจจะมีชำรุดไปบ้างนะครับแล้วก็ผ่านการใช้นะครับ จะเห็นได้ว่า2ตัวนะครับตัวนี้ ตัวที่2แล้วก็ตัวแรกนะครับจะมีความเหมือนกันนะครับใต้ฐานจะสีแบบค่อนข้างจะเหมือนกันนะครับ ก็คือผ่านการใช้มานะครับตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะคล้ายตัวอุนะครับ3ตัวนะครับลักษณะของท่านนะครับฝั่งนี้จะเป็นกอหญ้านะครับซ้ายขวา กอหญ้านะครับกอหญ้าหมายความว่าอะไรกอหญ้าที่เขาเรียกก็คือกลมๆนะครับกอหญ้า อันนี้ก็จะเป็นลือๆนะครับ ลักษณะการ เขียนแบบ คนชำนาญนะครับ ทิ้งน้ำหนักนะครับแล้วก็ใช้ความเร็วในการเขียนนะครับเหมือนการเขียนหนังสือนะครับ พิจารณาได้รู้ได้นะครับลองเห็นดูนะครับพื้นผิวจะ ค่อนข้างจะชัดเจนว่าเป็นสี เปลี่ยนสภาพนะครับจากเขี้ยวนะครับ โดนเหงื่อโดนผ่านการใช้นะครับก็จะมีสีแบบนี้นะครับ เดี๋ยวหยิบนี่หนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวหยิบอีกตัวตัวแรกให้ดู แล้วลองพิจารณาดูว่ามันต่างกันตรงไหนนะครับ ดูสีนะครับ ลองดูนะครับ เหมือนกันนะครับลองดูนะครับเหมือนกันนะครับ ดูนะครับ ลองดูสีก่อนเราไม่ต้องคิดไม่ต้องไปพูดถึงอย่างอื่นดูสีก่อนแล้วกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดูตัวนี้อีกทีลองดู ให้ดูตัวนี้อีกที ลองดูนะครับ นี่แหละครับไอสิ่งที่เรียกว่าดูง่ายเนี่ยแหละครับมันดูตรงนี้แหละครับเขามาดูง่าย ตัวที่สองผ่านไปแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นหุบปากนะครับผ่านไปแล้วนะครับ ดูตัวถัดไป ตัวที่ติดรางวัลที่3ตัวนี้เรียกว่าเป็นสินหุบปากนะครับ สาริกา อยากให้เห็นว่ามันประมาณสักไม่ถึงนิ้วผมครับนิดเดียวเอง ใหญ่กว่าเล็บหน่อยหนึ่งนะครับ ผมหยิบให้ดูดีๆดีกว่า ดูนะครับตัวนี้สินสาริกานะครับตัวจิ๋วนิดเดียวนะครับ ก็คือตัวที่ได้เปิดลงประมูลไว้อยู่นะครับลองดูนะครับ เป็นสินหุ้มปากแบบนิยมเลยนะครับนิยมสุดๆนะครับแบบนี้ ถ้าสวยๆนี่ตัวหนึ่งไม่ต้องพูดถึงนะครับร้านไม่อยู่นะครับแบบนี้ ตัวนี้ก็ผ่านการใช้มาพอสมควรทำให้พิจารณาได้แบบง่ายแบบสุดๆเลยว่ามันแท้นะครับลองดูนะครับ ขายังพอเห็นอยู่นะครับ ถ้ามองดีๆตัวนี้จะเหมือนใต้ฐานของตัวเมื่อกี้นะครับก็คือมีความ ฉ่ำนะครับของเขี้ยวนะครับ โบราณท่านว่าเหมือน อะไรนะเหมือนเทียนเหมือนเทียน ลองดูนะครับเหมือนจริงนะครับเหมือนเทียนเขาก็อธิบายไปถูกนะครับการเปรียบเทียบนะครับ เหมือนเทียนเป็นยังไงลองดูนะครับเหลืองฉ่ำเลยนะครับ เขี้ยวนะครับอันนี้เป็นหุบป่านะครับก็อาจจะผ่านการใช้มานะครับมีตาลูกเต๋าไว้พอเห็นลางๆนะครับ ใต้ฐานตัวนี้จะได้เปรียบหน่อยก็ยังพอมีจานอยู่นะครับยังเห็นอยู่นะครับกอหญ้า ตัวนี้เป็นเขี้ยวซีกนะครับเป็นเขี้ยวซีกเล็กนะครับก็ หนึ่งเขี้ยวใหญ่น่าจะแกะตัวขนาดนี้ได้สักหลายๆตัวเลยนะครับ ความเก่าแบบ โคตรชัดเจนนะครับจะไปใช้คำว่าชัดเจนต้องใช้คำว่าโคตรชัดเจน มีรอยปีรอยแตกรอยแยกนะครับแล้วก็ สีเขี้ยวก็จะเหลืองฉ่ำนะครับ หายากมากนะครับสาริกาหายากเพราะอะไรตอนทำอาจจะเยอะนะครับแต่ตอนปัจจุบันอาจจะไม่เหลือแล้วครับเพราะว่าตัวด้วยความที่ตัวเล็กนะครับ อาจจะหล่นหายนะครับหายไปตามกาลเวลานะครับ ตัวนี้นะครับลองดูมันก็มีความเก่าแบบ ที่เรียกกันได้ว่าชัดเจนมากๆนะครับ ลองดูนะครับ เอาถัดไป ตัวสุดท้ายครับ ตัวที่4นะครับ ปรับแสงนิดนึงนะครับ ตัวที่4ตัวนี้ เป็นตัวใหญ่มากนะครับแล้วก็ ผ่านการใช้มาพอสมควรนะครับจะเห็นได้ว่ามันสึกหรอค่อนข้างจะเยอะนะครับก็จะ พอมองเห็นนะครับตาเตออะไรก็ยังพอมองเห็นอยู่นะครับ แต่จะได้ความเก่าแบบชัดเจนนะครับ จะเห็นได้นะครับ 3-4 ตัวทุกตัวสีเหมือนกันหมดนะครับ แทบทุกตัวนะครับ ลองดูนะครับหูนะครับมองก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ตัวนี้เป็นตัวที่ ติดที่4นะครับก็จะด้อยกว่าเขาหน่อยตรงที่มันสึกเยอะนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วตัวนี้เป็นตัวที่ฟอร์มดีมากนะครับเป็นฟอร์มนิยมตัวใหญ่อะหุบปากนะครับ ถ้าดีๆเต็มๆ 3-4 ล้านนะครับตัวนี้ แต่ว่าเหลือสภาพนี้ก็ยังหลายแสนอยู่นะครับผม ลองดูนะครับ จานข้างตัวไม่ต้องพูดถึงครับไม่เหลือนะครับอาจจะมีเห็นลายๆบ้างนะครับต้องส่องแบบตั้งใจตั้งใจนิดนึงนะครับ ขาอะไรยังพอเห็นอยู่นะครับ ใต้ฐานก็จะ เนี่ยนะครับก็ยังจะเห็นความเก่าเหมือนเดิมนะครับลองดูดีๆผมว่า 3-4 ตัวทุกตัวเนี่ยที่ส่องมาเนี่ย ถ้าเกิดว่า ลองเปิดย้อนดูนะครับจะเหมือนกันหมดนะครับสีแบบนี้นะครับจะเป็นสีที่ เรียกกันได้ว่า เก่าแท้ดูง่ายแบบนั้นดีกว่านะครับแบบอื่นก็อาจจะต้องดูยากกว่านี้นะครับแต่ว่าอะไรแบบนี้เป็นอะไรที่ว่าดูง่ายจริงๆนะครับ ตัวนี้ก็จะมีชำรุดนิดหน่อยนะครับมีรอยปีรอยแตกก็เลยติดที่4นะครับก็สู้ตัวอื่นไม่ได้นะครับ ลองดูนะครับ โดยมากตรงหัวก็จะมีลักษณะสีน้ำตาลแบบนี้นะครับเสือที่ผ่านการใช้มาเยอะๆนะครับ ก็จะเหมือนใต้ฐานนะครับสีเป็นลักษณะเหลืองๆแบบนี้นะครับ ก็ ผมว่าต้องได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันตัวเต็มๆนะครับ ตัวเต็มๆตัวเต็มๆมาดูกัน อันนี้เป็นอ้าปากนะครับที่ดูตัวแรกนะครับ อ้าปากนะครับยิงฟันนะครับเดี๋ยวผมหยิบมาให้ดูดีกว่า อ้าปากยิงฟันนะครับ ไม่โฟกัสเลย โอเคลองดูนี้ดีกว่าผมว่า จะเห็นได้นะครับว่า เขี้ยวนะครับมีความเก่านะครับแล้วก็ ให้ดูอีกฝั่งนะครับ จะเหลืองฉ่ำเลยนะครับตัวนี้เหลืองฉ่ำมากๆนะครับ ผ่านการใช้พอสมควรนะครับอย่างเงี้ยที่เรียกว่าแท้ดูง่ายนะครับส่วนน้อยมากจะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะครับ ดูใต้ฐานนะครับ เห็นไหมครับ นี่ตัวที่หนึ่งนะครับอ้าปากนะครับตัวที่สองนะครับหุบปากที่เราดูกันไปเมื่อกี้นะครับตัวนี้เป็นหุบปากนะครับ หุบปากเขี้ยวซีกลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเทียบพร้อมกันหมดเลย5ตัวแล้วดูเลยว่ามันแตกต่างกันไหม ประเด็นวันนี้คืออยากให้เห็นว่าถ้าเรามาเทียบกัน 4-5 ตัวนะครับมันจะต่างกันไหมนะครับอันนี้เป็นเขี้ยวซี่นะครับ ลองดูนะครับ อันนี้เป็นฝั่งในนะครับ อันนี้เป็นฝั่งนอกนะครับ น่ารักนะครับตัวนี้ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้นะครับตัวที่เราดูตัวที่3นะครับตัวนี้ตัวที่3นะครับ ตัวนี้ดูตัวที่3ผมชอบตัวนี้มากตัวนี้น่ารักดูนะครับ เหมือนแบบนอบน้อมนะครับเสือแกะแบบนอบน้อมนะครับ เสือเข้าเฝ้านะครับแบบนี้ ตัวนี้ใหญ่นะครับตัวใหญ่ค่อนข้างใหญ่ ดูนะครับ มันเริ่มเลย มีจานนะครับเวลาเราดูจานก็บางทีถ้าเราดูมองไม่ค่อยเห็นก็ใช้เอียงๆเอาครับแบบนี้ครับ จะพอเห็นบ้างนะครับให้สะท้อนกับเงานะครับสะท้อนกับแสง ตัวต่อไป ตัวนี้นะครับจิ๋ว ดูนะครับ จิ๋วมากๆจิ๋วจริงๆลองดูนะครับ มานแบบ ใหญ่เล็กกว่านิ้วนิดนึงครับ ดูนะครับตัวนี้เดียวแต่ไม่ชำรุดนะครับปกติเสือลักษณะนี้ขาชอบไปก่อนนะครับเนี่ยตัวนี้ ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ ไม่ชำรุดนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมเอาเข้าฉากให้ดูดีกว่า ดูนะครับ เหลืองฉ่ำแบบโอ้โหแบบสุดยอดแล้วครับตัวเนี้ย เก่าชัดเจนเลยนะครับลองดู ดูอีกฝั่งนะครับ ดูนะครับ เนี่ยครับเราดูไปสีนะครับสุดท้าย ตัวนะครับ เหลืองเหมือนกันนะครับฉ่ำเหมือนกันหมดเลยนะครับ ดูนะครับ คราวนี้เรามาดูแบบภาพรวม ว่า มันเป็นยังไงนะครับสีเนี่ยพอ ความรู้จะเกิดจากตอนที่เราสามารถเอามาอยู่รวมกันได้ครับ ความรู้จะเกิดตอนนี้นะครับลองดู นี่แหละครับ5ตัวนะครับเอาให้ดู สีไม่หนีนะครับสีจะใกล้ๆกันนะครับแล้วก็ถามว่าเก่าใหม่เนี่ยดู ไม่เหมือนนะครับลองดูตัวนี้ เทียบกันนะครับ อาจจะเห็นได้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมวางของผมจะหยิบไปดูเลยทีเดียวเลย เอา3ตัวแล้วกันตัวนี้3ตัวเหมือน ดูนะครับเหมือนกันนะครับลักษณะเขี้ยวเก่า ไอ้คำว่าแท้ดูง่ายมันเป็นอย่างนี้แหละครับ ตัวดูตัวบนสุดนะครับตัวเล็กสุดนะครับ จะเหมือนกับตูดของตัวที่2นะครับ ลองดูนะครับ ตัวที่2ตัวที่1ตัวบนสุดจะเหมือนตัวที่2นะครับแล้วก็จะเหมือนตูดตัวที่3อีกเนี่ยเป็นลักษณะของเขี้ยวที่ผ่านการใช้มาพอสมควรนะครับแล้วก็ มีการสึกหรอนะครับสีก็จะแปรเปลี่ยนเป็นอย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวผมวางอีกทีนะครับ ลองดูนะครับ ลองดูนะครับอันนี้เป็นการเรียงลำดับไหลนะครับเสือ เข้าแถวนะครับ ตัวเล็กนะครับตัวนี้เป็นสาริกานะครับ ตัวที่2หุบปากตัวที่3ยิงฟันตัวที่4หุบปาก ตัวที่5เข้าเฝ้านะครับ ก็น่าจะได้ความรู้พอสมควรนะครับยังไงก็ เดี๋ยวมีก็จะมาให้ดูอีกนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามยังไงก็แชร์เพื่อนๆดูได้ครับผมขอบคุณมากครับ